สวัสดีครับมาครับมาครับวันนี้ อีกหนึ่งเมนูที่อยากกินตอนนี้นะฮะคือ ขนมจีนน้ำยากะทินะครับแบบข้นๆใครที่อยู่หนองไผ่นะฮะอยู่หนองไผ่ ร้านภากร ขนมจีนนะครับก็มีขนมจีนมีก๋วยจั๊บร้านอยู่ตั้งอยู่ในอำเภอหนองไผ่ แถวตึกร้านป้ายสวยครับ ข้างๆร้านจะเป็นร้าน นวดร้าน เขาเรียกอะไรอะร้านบำบัดอะอันนี้กินครั้งที่สองแล้วฮะอร่อยแล้วแบบน้ำยาเขาเข้มข้นมาก อย่างข้นอะ น่าจะนัวมาก แบบกะทิข้นๆเลย แต่ไอ้ขาดไม่ได้เลยนะขนมจีนนี่ต้องใบแมงลัก สองคนนี่อิ่มเลยเนี่ย เยอะ แล้วกะทิเขามันเข้มข้นมาก จานเบ้อเร่อ นี่ครับต้องมี พริกป่น อันนี้ขาดไม่ได้เลยเข้ากันมากแต่จะให้ดี มีหัวปีซอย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 ใส่ด้วยจะแซ่บมาก พริกทอด ไปนี่ก่อน แล้วก็เพิ่มถั่วฝักยาวลงไป เอาแบบจุกๆเลยฮะ มาครับคำแรก นัวจริงนัวจริง ผักกาดดอง โอเคเรียบร้อยครับ อร่อยมากคือแบบนัวมากนะฮะใครอยู่ในโซนหนองไผ่นะครับ ลองไปแวะชิมได้นะครับอยู่แถวร้านป้ายสวยฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้า มีอะไรใหม่ๆมากินเดี๋ยวก็จะทำคลิปลงนะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์ติชมได้แนะนำได้หรือเข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ